สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอเสด็จประพาสเมืองไทรโยคในปีพุทธศักราช 2420 พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ วันที่ 6 วันอังคารที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2420 เสด็จออกค่ายหลวงพระแท่นดงรังทอดพระเนตรบริเวณวัดพระแท่นดงรัง พระแท่นดงรัง ตั้งแต่พลับพลาไปจนถึงวิหารพระแท่นทาง 16 เส้นแต่วิหารไปถึงเชิงเขา 10 เส้น 7 วาแต่เชิงบันไดถึงมณฑป 3 เส้น 8 วา ตรงหน้าที่สูงข้างบันไดขึ้นไปยังเป็นยอดสูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเป็นที่ตั้งมณฑป 12 เหลี่ยมกว้างประมาณ 3 วา มีเสาข้างใน 4 เสาทำเป็นเมนไกลๆยอดแหลม มีประตู2ประตูในนั้นมีพระบาทเชิงตะกอนมีรูปพระสงฆ์ไปยืนไหว้อยู่ข้างพระปรัสนางคพระบาท ในวงเล็บส้นเท้า เห็นจะเป็นพระกัสสปะ ที่เสาหนึ่งมีพระบาทสองข้างติดอยู่กับแผ่นกระดานปิดทองมีเดือยทำนองเป็นด้านสกัดของหีบศพทำนองจะทำให้เห็นว่าเมื่อถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้ายื่นพระบาทออกมาให้พระกัสสปะนมัสการ วิหารพระแท่นข้างหลังวิหารมีช่องศิลายาวประมาณ 6 นิ้วกว้าง 4 นิ้วอย่างดูลึกสัก 2 ศอกว่าเป็นที่บ้วนพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่พระแท่นนั้นเป็นปลายของเทือกศิลาที่เขานั้นยื่นออกมาก่อนนั่งทับคงเป็นศิลาเป็นแท่งสูงข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งข้างสูงวัดได้ศอกหนึ่งคืบยังมีสูงขึ้นไปอีกเหมือนหนึ่งเป็นหมอนกว้างสักคืบเศษสูงคืบหนึ่ง ข้างปลายสูง 16 นิ้ว ยาว 11 ศอกคืบข้างบนกว้าง 4 ศอกเศษข้างล่าง 3 ศอกเศษเป็นพื้นขรุขระอยู่ เจ้าของปิดทองปั้นเป็นบัวรองไว้พื้นกลางพระแท่นนั้นจะเป็นอะไรไม่เห็นด้วยผ้าที่คลุมนั้นสูงขึ้นไปสักศอกหนึ่งทำเป็นคล้ายๆรูปคนนอนคลุมหัว เมื่อ 12 ปีมาแล้วเราตามเสด็จทูลกระหม่อมมายังเด็กอยู่พอเยี่ยมหน้าเข้าไปเห็นที่คลุมผ้าตกใจนึกว่าศพอะไรคลุมอยู่ในนั้น ที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาปรินิพพานมีที่ถวายพระเพลิงมีบ้วนพระโอษฐ์และอะไรไปต่างๆที่พูดเชื่อถือกันอยู่ดังนี้ก็เป็นแต่ผู้ที่หลับตาอยู่ไม่รู้เหนือรู้ใต้มักเชื่อก็เชื่อเอาโดยง่ายว่าเป็นจริงจังไป แต่ถ้าผู้รู้จากประเทศอินเดียว่าเป็นมัชฌิมประเทศแล้วคงจะไม่คิดเห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้เสด็จออกจากมัชฌิมประเทศเลยอันหนึ่งภูมิสถานที่ทำไว้นั้นเล่าดูก็ไม่เห็นจริงอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง อันหนึ่งที่ถวายพระเพลิงนั้นเชิญพระศพพระพุทธเจ้าเข้าไปในเมืองกุสินาราผ่านออกประตูหนึ่งถ้าพระนครตั้งอยู่ที่นี้แล้วพระพุทธเจ้าจะมิปรินิพพานริมกำแพงนักหรือ แต่ที่พระปฐมเจดีย์เป็นของมีพยานหลายสิ่งที่ควรเห็นว่าของสร้างนานแต่โบราณไม่มีต่ำกว่าพันปีลงมาเป็นอันขาดการเรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้ถ้าผู้มีปัญญาคิดตรึกตรองแล้วก็มักไม่ใคร่เชื่อถือแต่ที่ว่ามานี้ตามใจคนที่มักจะนับถือการปาฏิหาริย์ต่างๆแต่ถึงเราได้พูดติเตียนพระแท่นฝ่ายหนึ่งสรรเสริญพระปฐมเจดีย์ฝ่ายหนึ่งดังนี้ใช่ว่าจะคิดค้านติเตียนเสียว่าพระแท่นดงรังไม่ควรเป็นสิ่งควรบูชานั้นก็มิได้เพราะสิ่งใดๆก็ดีเป็นเครื่องเตือนใจจะนำใจให้ระลึกถึงพระพุทธคุณได้สิ่งนั้นก็เป็นที่ควรบูชาทุกอย่าง วันที่ 7 วันพุธที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2420 เสด็จออกจากพระแท่นดงรังผ่านบ้านน้อยหนองขาวถึงค่ายหลวงเมืองกาญจนบุรีระยะทาง750 เส้น บ้านหนองขาวจากบ้านน้อยไปเป็นท้องนาตลอดยันถึงหนองขาวที่หนองขาวเป็นหมู่บ้านใหญ่มาก และเห็นพระปรางโบสถ์ใหญ่มีศาลามุงกระเบื้องใหญ่ก็มี ที่ริมทางหนทางปลูกแคร่พระชยันโตมีราษฎรมาคอยอยู่มากหนองขาวนี้ราษฎรมาหาประมาณสัก200 เศษเป็นผู้หญิงเด็กทั้งนั้นพวกนี้เคยมาเฝ้าแต่ครั้งทูลกระหม่อมเสด็จมาเมื่อปีชวดชอศก ของกำนันนั้นมีข้าวหลามกับข้าวโพดทุกรายได้ข้าวหลามหลายร้อยลำได้แจกเงินให้ทั่วกันเหมือนคราวก่อนสนทนาปราศัยกันตามเคยชาวบ้านพวกนี้กล้ามากร้องกล่าวโทษมูลนายไปต่างๆที่บ้านหนองขาวนี้เป็นบ้านใหญ่มีข้าวมีนามาก เมื่อมาเห็นฟั่นข้าวยังกองอยู่ไม่ได้นวดมากและเมืองกาญจนบุรีก็ได้อาศัยข้าวบ้านหนองขาวบ้านน้อยใช้มาก แต่ปีนี้น้ำมากทำนาไม่ได้เสียหมดมาทีหลังน้ำลดลงได้อาศัยฝนปลายมือบ้านน้อยได้ข้าวเต็มภูมิแต่บ้านหนองขาวกล้าเสียไปเสียแต่ชั้นก่อนบ้างครั้นทำทีหลังไม่ทันได้น้อยกว่าที่บ้านน้อยแต่ในเมืองกาญจนบุรีในปีนี้ข้าวมีพอกินไม่ต้องซื้อข้าวเมืองอื่นๆวันที่ 8 วันพฤหัสบดีที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2420 ประทับแรมค่ายหลวงเมืองกาญจนบุรีพระยากาญจนบุรี ประสิทธิ์สงครามพาพระพิทักษ์พลขันธ์กะเหรี่ยงกองหลวง ในกองจีนเขยสู่เป็นสวยและพระปนัดดิษฐบดี เจ้าเมืองท่าขนุนพระเสลภูมิบดี เจ้าเมืองทองผาภูมิมหาพระยาสุดารัตน์ ในวงเล็บเจ้าเมืองกาญจนบุรีคนเก่ามีของมาให้ด้วยแจกเสื้อผ้าผู้ที่มาหาบ้าง แล้วลงมากินข้าวที่ท่าอาบน้ำเย็นสบายกว่าบนบกลงมานั่งในแคร่กลางน้ำจะว่าด้วยพลับพลาสักหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ว่าด้วยที่อาบน้ำเสียก่อนเถิด มุมค่ายข้างทิศตะวันตกเฉียงเหนือปลูกพลับพลาลงไปในน้ำสองหลังห่างกันแต่มีสะพานเดินตลอดหลังละ3ห้องเฉลียงรอบ กั้นรั้วไม้รวกรอบมีสะพานตรงหน้าพลับพลาออกไปถึงริมรั้วลูกกรงทั้งสองพลับพลายาว8 วา ยาวตลอดทั้งสองพลับพลาประมาณสัก25 วามีชานด้านหน้าตรง ข้างนอกกว้าง4 ศอกเศษสำหรับนั่งเล่นริมน้ำหรือลงเรือเล่นได้มีปรำหน้าพลับพลาติดกันทั้งสองพลับพลากว้างประมาณ5 วาฝากั้นกลาง พื้นล่างเป็นกรวดน้ำใสบริสุทธิ์เย็นเฉียบกินจืดสนิทดีนักทูลกระหม่อมรับสั่งว่าน้ำแควใหญ่นี้สีเหลืองแควน้อยสีเขียวได้ทรงตักมาทดลองว่าน้ำสองแควนี้ผสมกันเข้าแล้วเป็นดีกินไม่มีโทษเลย ให้พระยากาญจนบุรีตักส่งเข้าไปกรุงเทพมหานครเป็นน้ำเสวย ปลูกฝีกะเหรี่ยง ตอนที่พักที่พลับพลาห้วยกระบอกพวกกะเหรี่ยงมาแต่แขวงสุพรรณบุรีมีหางนกยูงและฟักแฟงมาให้ไทยถามว่าอยู่ที่นั้นมีอยู่5 หลัง6 หลังเรือน ยักย้ายไปเพราะกลัวเหตุต่างๆบ้างแต่ไม่กลัวอะไรเหมือนฝีดาษ ถ้าเป็นขึ้นในบ้านสักคนหนึ่งก็พากันหนีหมดจึงนัดให้มาปลูกฝีที่เมืองกาญจนบุรี วันนี้หมอสายมารีโปรดว่าพวกกะเหรี่ยงนั้นได้มาปลูก16คนมีธูปเทียนมาบูชาหมอด้วยแต่มันบอกว่ามาด้วยกันประมาณสัก100คนมาพบทัพหลวงเข้าตกใจพากันหนีไปเสียหมดเหลือได้มาปลูก16คน วันที่9วันศุกร์ที่25มกราคมพุทธศักราช2420ขึ้นที่ท่าวัดเหนือ วัดเทวสังฆารามทรงม้าเสด็จไปทอดพระเนตรเขาพุรางผ่านหนองบัวลาดย่าเขาชนไก่เมืองกาญจนบุรีเก่าระยะทาง590เส้น เขาพุรางทางซึ่งเราเคยมาเที่ยวคราวนี้เป็นทางเคยมาแล้วตลอดเมืองสิงห์คือตั้งแต่พระปฐมเจดีย์ตามเสด็จทูลกระหม่อมไม่รู้ว่ากี่สิบครั้งนับไม่ถ้วนมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่ตัวได้มาเองแต่ถ้าจะรวมทั้งตามเสด็จด้วยไม่รู้กี่มากน้อย ทางตั้งแต่พระปฐมเจดีย์มาพระแท่นดงรังถึงกาญจนบุรีนี้ได้ตามเสด็จทูลกระหม่อมเมื่อปีชวดศักราช 1226 ในวงเล็บพุทธศักราช 2408 เดี๋ยวนี้อีกคราวเป็นสองคราวที่เมืองกาญจนบุรีนี้ได้ตามเสด็จมาเมื่อปีชวดนั้นครั้งหนึ่งมาเองเมื่อปีรกาเบญจศกศักราช 1235 พุทธศักราช 2416 ตลอดจนถึงเมืองสิงห์ครั้งหนึ่งมาครั้งนี้เมืองกาญจนบุรีเป็นคราวที่3เมืองสิงห์เป็นคราวที่2และต่อขึ้นไปนั้นยังไม่เคยไปเลยเมืองกาญจนบุรีมีที่เที่ยวอยู่2แห่ง3แห่งเราได้ไปแล้วทุกแห่งที่เที่ยวไกลที่สุดนั้นเขาพุรางข้ามฟากไปจากค่ายหลวง ขึ้นที่ท่าวัดเหนือเทวสังฆารามไปทางอีก90เส้นขี่ม้าขึ้นไปบนเขาได้ยากมากจนเกือบจะถึงเขาพุรางจึงต้องเดินไปหน่อยหนึ่งที่นั่นมีศิลาเป็นรางน้ำอยู่ไม่ใหญ่นักน้ำนี่นั้นใสเย็นวิทเท่าไรไม่แห้ง บ้านลาดย่าต่อไปทางเดียวกันนั้นแต่แยกกันไปถึงหนองบัวลาดย่าจนถึงเขาชนไก่ทาง590เส้นที่ลาดหญ้านั้นมีหญ้ามากถ้าจะเลี้ยงช้างสักกี่ร้อยก็เลี้ยงได้เป็นที่สำคัญในการศึกเมื่อเรายังทำศึกอยู่กับพม่ากองทัพเราตั้งรับหรือกองทัพข้าศึกจะมาตั้งก็มักชิงเอาที่นี้ไว้ในกองทัพด้วยเป็นที่อุดมได้อาศัยเลี้ยงพาหนะในกองทัพได้มาก ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ